ลูกเอ้ย ปริญญาที่เจ้าได้มันมาจากใด วันนี้ชีวิตลูกมีครอบครัวเป็นของเจ้าของ มีหลักค้ำประกันด้วยการเรียนจบปริญญา มีงานทำที่ดี มาจากใดบ่แม่นมาจากพ่อจากแม่ ผู้ทุกข์ผู้ยาก ผู้ยอมเป็นหนี้เป็นสินผลักดันให้โต มีอนาคตที่ดีนะ ได้เรียนรู้สูงๆเนาะ มากกว่าพ่อกว่าแม่บ่เนาะ ณ วันนี้เรานะ จบเรียนปริญญามา มีครอบครัวเป็นของตัวเอง มีงานทำ มีเงินใช้นะฮะ ถอยหลังมาดูถูกพ่อแม่ แถมไม่เยียวยา เพราะภาระครอบครัวตัวเองสูงส่งนะฮะ ช่วยเหลือพ่อแม่ไม่ได้ คิดว่าแม่เป็นภาระด้วยซ้ำ หัวใจแม่จะเจ็บขนาดไหน หัวใจแม่จะช้ำขนาดไหนนะ ดูแลไม่ได้ แถมใช้คำว่าดูถูก ชีวิตหนูต้องดีกว่าแม่ ชีวิตหนูและครอบครัวของหนูต้องไปไกลมากกว่าแม่ มันก็ถูกต้องแล้วไงลูก ว่าหนูจะต้องได้ดีกว่าแน่นอน พ่อแม่หนูจบป.อะไรมา พ่อแม่หนูจบป.6 เลี้ยงหนูมานะ เป็นหนี้เป็นสินผลักดันให้หนูจบปริญญา ถ้าเอาความเป็นจริง ลูกของหนูนะ ตัวหนูจบปริญญาต้องให้ลูกได้สูงกว่าหนู ถึงมาเปรียบเทียบเท่ากับแม่ที่หนูมองว่าชีวิตเขาไม่ดี แต่คำว่าคุณนะทำไม่ได้ แล้วยังลบหลู่ แล้วความคิดเราคิดลบกับพ่อแม่แบบนี้ ชีวิตจะเจริญได้เหรอ จะเอาคำพูดไหนไปสอนลูกเต้าของตัวเองละลูกเอ๋ย แบ่งเฉลี่ยนะ ทดแทนคุณเนาะ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแต่สร้างชีวิตตัวเอง ให้นึกถึงหนี้สินของพ่อแม่ที่เขาสร้างมานะ เพื่อส่งให้หนูเรียนจนหนูมีผัว มีลูก มีครอบครัว มีงานทำนะคะ อย่าทิ้งละเลยเนาะ บุญที่ทำกับพ่อกับแม่นะ 1 ทำไม่ให้เดือดร้อน 2 เราไม่ทิ้งยามเจ็บป่วย 3 ภาพพจน์เหล่านี้ก็จะเป็นภาพส่งต่อให้ลูกของหนูนะ ครอบครัวของหนูเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และจะเป็นแบบอย่างให้ลูกของหนูดูแลว่าแม่รักยายนะคะ หนูก็จะรักแม่ แม่ทำดีกับยายนะ เหมือนกงกรรมกงเกวียนบุญก็เช่นกัน หนูก็จะดูแลแม่อย่างที่แม่ทำนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่เราทำอยู่ณวันนี้ มันก็จะก๊อปปี้ให้ลูกสมัยหน้านะคะ ได้เห็นว่าเฮ้ยแม่ยังไม่สนใจแม่เลย นับประสารุ่นหนูจะไปสนใจทำไม ภาพพจน์เหล่านี้มันจะสะท้อนย้อนกลับมานะ ในวันข้างหน้าแน่นอนหนีไม่พ้น ดอกเด้อลูกเอ๋ยฟังยาย คิดใหม่ทำใหม่พินิจพิจารณาใหม่คำพูดแรงๆที่ทำให้ผู้เฒ่าต้องเจ็บ ที่คนได้ชื่อว่าแม่เราพ่อเราที่เลี้ยงดูเรามา เปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนแปลงซะ ก่อนที่มันจะสายไป ก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไปนะ ได้พูดคุยได้ขอโทษ ได้อโหสิกรรมให้กัน พ่อแม่ก็หวังแค่นั้นแหละลูกเอ้ย จริงๆ ลูกพ่อแม่เมืองไทยไม่ได้มีประสบการณ์ไม่มีสวัสดิการดูแลเขานะเขาทุ่มเทกับลูกเต็มที่เขาก็หวังให้ลูกนั่นแหละ ถอยหลังมาเลี้ยงดูจุนเจือชีวิตเขาบ้าง นะ ยามแก่เฒ่า